แก ดูคนนั้นดิ ฉันได้ข่าวว่าบริษัทเก่าอ่ะเพิ่งไล่ออกมา
เอ้าเราโดนไล่ออกเพราะอะไรอ่ะ
เห็นว่าขโมยของ
ผู้จัดการรับเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ ฉันว่าระวังของของเราไว้บ้างดีกว่า
อืมน่ากลัว
อืมน่ากลัว
คุยอะไรนะครับสาวๆผมซื้อน้ำมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมทำงานต่อละไปหาโฟนกันล่ะ ไปบ๊ายบาย
พี่พนักงานคนนั้นน่ะใจดีใจดีเนาะ
ใช่แถมซื้อขนมให้เราด้วย
ใช่อืม
โอ๊ยอะไรวะ
โทษครับเป็นอะไรหรือเปล่า
เดินให้มันระวังระวังกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง
โทษครับผมเป็นพนักงานใหม่
อ๋อเองเหรอพนักงานใหม่ที่เขาลือกันให้แซดเลยว่าไปขี้ขโมยมาทำงานน่ะ เงียบทำไมวะ เงียบทำไมขี้ขโมย นึกว่าจะแน่
ไป เฮ้ยทุกคนกระเป๋าหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้า ใจเย็นก่อนไปเดี๋ยวไปค่อยคิดก่อนว่าไปไปวางตรงไหนหรือเปล่า
สปายอ่ะลืมไว้ที่ออฟฟิศนี่แหละ แต่กลับมามันก็ไม่เห็นแล้วว่าไม่รู้ไปไหนอ่ะ
งั้นแสดงว่าคนที่เอาไปก็น่าจะเป็นพวกพวกเราเนี่ยแหละ
แต่เมื่อคืนอ่ะสปายเห็นพนักงานใหม่อ่ะเข้ามาดึกอ่ะ หรือว่า
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
นี่ไงตัวการมาพอดีเลย บอกน้องเขาไปดิว่าขโมยกระเป๋าตังค์น้องเขาไปอ่ะ
ขโมยอะไรกันครับผมไม่รู้เรื่อง
ก็พี่น่ะโดนบริษัทเก่าไล่ออกมาเพราะขโมยของแล้วเมื่อคืนพี่ก็อยู่กะคนเดียวด้วย
ใช่ แต่คนที่ใส่ขี้ขโมยแบบเนี้ยมันต้องโดนไล่ออกสถานเดียว
ไล่ออก
ไล่ออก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 
ไล่ออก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 
ไล่ออกไล่ออก
ทุกคนวุ่นวายอะไรกัน
ก็พนักงานใหม่คนนี้สิมันขโมยกระเป๋าตังค์น้องสปายไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
ขโมยจริงหรือเปล่า
เออผมไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่ามีกระเป๋าตังค์อยู่ในออฟฟิศครับ
แล้วไอ้คนที่มันเคยโดนไล่ออกจากที่เก่ามา มันเชื่อคำพูดได้เหรอ
ใช่ค่ะ
ผู้จัดการต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ
เอาล่ะทุกคนใจเย็นเชื่อได้หรือไม่ได้ผมมีหลักฐานกล้องวงจรปิดกับมือถือผมลิงก์กันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้น
นั่นมันพี่บอยนี่ พี่เป็นคนทำเหรอ ไม่น่าเชื่อ
แต่เมื่อรู้ตัวคนร้ายแล้วรปภ
ครับ
มาเอาตัวบอยออกไป
ได้ครับ เชิญครับ
เอ๊ะอะไรเนี่ย
เฮ้ย สู้มือ ไป
ในเมื่อจบเรื่องแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำงานนะผมเองก็จะไปทำงานเหมือนกัน
ขอบคุณผู้จัดการมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไร คนที่เคยทำผิด แล้วแก้ตัวแก้ไขก็มีเยอะแยะไปเชื่อว่าผมให้โอกาสไม่ผิดคน
ขอบคุณมากๆครับ
พี่คะ
ครับผม
หนูต้องขอโทษจริงๆนะคะที่คิดว่าพี่เป็นขโมย
โอ้ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับผมรู้ว่าก่อนหน้านี้ทุกคนคิดกับผมยังไงแต่อย่างน้อยผมก็ดีใจครับที่ทุกคนได้รู้ว่าผมไม่ได้เป็นคนผิด
พวกเรามองพี่ผิดไปจริงๆ
ไม่เป็นไรครับ
นะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมซึ่งเคยทำผิดพลาดมาก่อน ด้วยความไม่ยับยั้งชั่งใจในอดีต แต่มาวันนี้ วันที่ผมกลับตัวกลับใจ ผมได้รับโอกาสจากผู้จัดการ จนกลับมามีที่ยืนในสังคมได้อีกครั้ง ถึงแม้ในวันนี้ วันที่เราทำผิดพลาด ทุกคนจะต่อว่าเรา ตาหน้าว่าเราเป็นคนไม่ดี แต่หากว่าเราพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นได้รู้ว่า เรานั้นเปลี่ยนไปแล้ว ผมเชื่อว่าโลกใบนี้ยังมีโอกาสสำหรับคนที่พร้อมจะปรับปรุงตัวเองเสมอ เหมือนกับที่ผมได้รับโอกาส จากผู้จัดการ การให้ที่ยิ่งใหญ่ คือการให้อภัยและให้โอกาส ฝากไว้ให้คริส